สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ คืนนี้เริ่มด้วยความคืบหน้ากรณีพิพาทระหว่างเอกชนกับชาวเลราไวย์ที่ภูเก็ตนะครับ วันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงความคืบหน้าการแก้ปัญหาที่ดินของชาวเลหาดราไวย์ที่ภูเก็ตหลังจากผ่านมา1 เดือนยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการออกทางออกในการแก้ปัญหาร่วมกัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ย้ำข้อเสนอที่จะให้รัฐเข้าซื้อที่ดินเอกชนเพื่อพัฒนาชุมชนให้ชาวเลครับ ขณะที่ DSI เสนอให้นำคดีที่ดินต่อสู้ในศาลยุติธรรมนะครับ การประชุมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อติดตามความคืบหน้าปัญหาพิพาทที่ดินหาดราไวย์ที่ภูเก็ตที่มีนางเตือนใจดีเทศเป็นประธานได้เชิญทุกฝ่ายมาชี้แจงเริ่มจากตัวแทนตำรวจสถานีตำรวจภูธรฉลองเปิดเผยว่าได้ออกหมายจับบุคคลตามที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ 14 คนที่อยู่ในเหตุปะทะระหว่างชายฉกรรจ์กับชาวเลราไวย์ มีผู้ต้องหายอมรับสารภาพอีก 6 คนเป็นคนนอกจังหวัดภูเก็ตเป็นลูกจ้างของบริษัทรับเหมาที่บรรทุกหินมาถมที่ให้บริษัทบาบรอนเวิลด์เทรดซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสและจะส่งฟ้องต่อศาลต่อไปแต่ผู้ต้องหาทั้ง 7 ยืนยันว่าทำไปเพื่อปกป้องตนเองจึงจะเชิญชาวเลมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งขณะที่นายบัญชาหาดทรายทองตัวแทนชาวเลราไวย์เรียกร้องให้ตำรวจเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมพิสูจน์ข้อเท็จจริงและผู้ต้องสงสัยใช่ลูกจ้างบริษัทเอกชนที่มีข้อพิพาทหรือไม่ ส่วนประเด็นข้อพิพาทที่ดิน พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เปิดเผยว่าในส่วนที่ดิน 33 ไร่ของบริษัทเอกชนอยู่ระหว่างการพิสูจน์เอกสารสิทธิ์แต่กรณีที่ดินเนื้อที่ 19 ไร่ที่ชาวเลอาศัยอยู่และมีเอกชนยืนยันว่ามีเอกสารสิทธิ์เป็นทั้งโฉนดและมีนางนส.3 นั้น DSI พบการออกเอกสารสิทธิ์ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงมีการให้ข้อมูลในชั้นศาลไปแล้วและมีการส่งเรื่องถึงกรมที่ดินเพื่อเพิกถอนแล้วแต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆจึงเสนอให้นำเรื่องนี้ต่อสู้ในชั้นศาลยุติธรรม นายประเจียดอักษรธรรมกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเห็นว่าแนวทางเร่งด่วนที่จะช่วยแก้ปัญหาชาวเลได้ดีที่สุดโดยเฉพาะปัญหาที่ชุมชน 19 ไร่คือข้อเสนอที่ทางจังหวัดขออนุมัติงบประมาณจากรัฐบาล 313 ล้านบาทซื้อที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากเจ้าของเอกสารสิทธิ์เพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยชาวเล ขณะที่ดร.นฤมล อรุโณทัยนักวิจัยจากสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยย้ำว่าการแก้ปัญหาชาวเลที่ดีที่สุดคือภาครัฐต้องให้พวกเขามีตัวตนและเปิดพื้นที่ยอมรับประเพณีวัฒนธรรมของชาวเลให้ชัดเจนในฐานะชนพื้นเมืองในทะเลอันดามันเหมือนกับที่สหรัฐอเมริกาหันมาเคารพสิทธิชนพื้นเมืองเท่าเทียมกับคนผิวขาวขณะที่ประเทศอื่นๆเช่นสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์ก็มีการประกาศสิทธิดินในลักษณะ traditional owner คือให้สิทธิ์แก่ชนเผ่าอาศัยอยู่ในฐานะผู้มีประเพณีดั้งเดิมเป็นเจ้าของตนเองไม่ได้ครอบครองเป็นแบบปัจเจกบุคคล กรุงเทพมหานครประกาศจัดระเบียบการจราจรและทางเท้าที่บริเวณปากคลองตลาดนะครับทั้งหมดภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ทำให้ผู้ค้ากว่า 1,100 รายได้รับผลกระทบต้องย้ายออกจากพื้นที่เกือบทั้งหมด ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีความพยายามในการเจรจาระหว่างกลุ่มผู้ค้ากับกทมเพื่อหาข้อยุติที่เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายนะครับ โดยกลุ่มผู้ค้าขอโอกาสจากเจ้าหน้าที่ในการจัดระเบียบผู้ค้ากันเอง ผ่านมา1 สัปดาห์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ ไปดูความคืบหน้าของการจัดระเบียบกันเองระหว่างผู้ค้าติดตามกับคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดของการจับจ่ายใช้สอยบริเวณปากคลองตลาดภายหลังจากมีคำสั่งประกาศจัดระเบียบของกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้กลุ่มผู้ค้าที่ค้าขายบริเวณนอกจุดผ่อนผันหายไปทั้งหมด โดยที่ผ่านมาบริเวณนี้มักได้รับผลกระทบจากการขนส่งสินค้าทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเช้าและหัวค่ำอีกทั้งแผงค้าที่ตั้งกันอย่างไม่เป็นระเบียบทำให้ประชาชนบางส่วนต้องลงมาเดินกันบนท้องถนนเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ และนี่คือบรรยากาศของการค้าในยามค่ำคืนภายหลังจากที่ผู้ค้าบริเวณนอกจุดผ่อนผันสามารถเข้ามาค้าขายได้ตามเวลา
ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 21:30 น.นะครับซึ่งปากคลองตลาดบริเวณด้านหลังผมนะครับเป็นช่วงเวลาที่คึกคักเป็นอย่างมากครับเนื่องจากกลุ่มผู้ค้านะครับต่างนำสินค้าทั้งดอกไม้และสินค้าทางการเกษตรมาลงในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งตามข้อกำหนดและข้อตกลงในเบื้องต้นนะครับกลุ่มผู้ค้าบริเวณนอกจุดผ่อนผันนะครับจะสามารถตั้งร้านค้าได้ตั้งแต่เวลา 20:30 น.เป็นต้นไปนะครับและจะต้องเก็บร้านค้าให้เสร็จสิ้นนะครับก่อนเวลา 4:30 น.นั่นเองครับ
ข่าว3มิติลงพื้นที่ปากคลองตลาดพบว่าการจราจรในช่วงนี้เริ่มหนาแน่นมากขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงที่กลุ่มผู้ค้าสามารถลงสินค้ากันได้ซึ่งแสงไฟนับร้อยดวงที่กลับมาสว่างไสวในยามค่ำคืนเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มผู้ค้าได้ตกลงข้อกำหนดกับทางกรุงเทพมหานครภายหลังจากได้เข้าหารือร่วมกันเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อเปิดโอกาสให้พวกเขาได้จัดระเบียบผู้ค้ากันเองก่อนโดยการสร้างรายกลุ่มขึ้นมาไว้แจ้งเรื่องราวและข่าวสารต่างๆในการช่วยการสอดส่องดูแลและจัดโซนนิ่งของผู้ค้าจำนวนกว่า 1,000 รายให้ชัดเจนเพื่อพิสูจน์ให้กรุงเทพมหานครเห็นว่าพวกเขายินดีปฏิบัติตามที่จะรักษาพื้นที่ค้าขายแห่งนี้ไว้ให้เป็นทำเลของแหล่งดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศดังเดิม
เราจะมีตั้งชุดสำหรับว่าตรวจดูความเรียบร้อยนะแต่ละวันนะแต่ละโซนแล้วก็ให้รายงานถ้ามันมีปัญหาตรงส่วนไหน เราก็จะไปปรับไปแก้ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะแก้แล้วก็พร้อมที่จะแก้ให้มันดีแล้วก็ดีที่สุดจนกว่าจะเป็นที่พอใจของทางกรุงเทพมหานคร เราได้คุยกันว่าวันนี้เรามีชั่วโมงการขายน้อยลง แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่มีชั่วโมงการขายไม่ใช่หรือแม้ว่าวันนี้รายได้เราจะต้องน้อยไปเราจะอยู่ยากแต่เราก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ทำนั่นหมายความว่าวันนี้เราจะไม่มีรายได้สำหรับเลี้ยงชีพเลย
ด้านผู้บริหารของกรุงเทพมหานครได้แสดงความพึงพอใจในการจัดระเบียบของผู้ค้าด้วยกันเองในขณะนี้ แต่ก็ยืนยันว่าอย่างไรก็ตามกลุ่มผู้ค้าบริเวณนี้จำเป็นต้องย้ายออกเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกรุงเทพมหานคร
ก็ถือว่าเราได้รับความร่วมมืออย่างดีเรามีกติกาว่าถ้าคุณผิดกติกาเมื่อไหร่ เราจะยกเลิกทั้งหมดเลยก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนผู้ค้าผู้ขายว่าคำว่าชั่วคราวมันไม่ใช่ถาวร จุดผ่อนปรนชั่วคราวจนกว่า เราจะหาที่ให้ท่านได้หรือท่านหาที่มาเสนอเรา เหตุที่ให้อยู่ไม่ใช่ว่าให้อยู่ยันตลอดไปไม่ใช่
ด้านที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหนึ่งในคณะทำงานเปิดเผยกับทีมข่าวว่าเดิมทีผู้ค้าชั่วคราวที่มีใบอนุญาตจากทางกรุงเทพมหานครมีเพียงแค่309รายเพียงเท่านั้นแต่เมื่อมีคำสั่งประกาศออกมากลับมีผู้ค้าออกมาแสดงตัวเพิ่มถึง 1,116 รายทำให้การจัดหาตลาดรองรับผู้ค้ากลุ่มนี้ทำได้ยากขึ้นกว่าเดิมซึ่งจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวพบว่าตลาดที่เตรียมไว้รองรับตั้งแต่แรกเช่นตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยก็มีผู้ค้าเดิมจับจองอยู่แล้วสามารถรองรับได้อีกเพียงไม่กี่ร้อยรายแต่ผู้บริหารของตลาดยอดพิมานก็ยืนยันว่ายังสามารถรองรับได้อีกกว่าพันราย
แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นข้อตกลงร่วมกันว่าเขาจะต้องหาที่เราต้องหาที่ที่เขาเพราะเขาบ้างว่าอย่างนี้นะครับท่านรองว่าตลาดปากคลองตลาดมีทั้งค้าส่งค้าปลีกและค้าย่อย นั้นสิ่งที่เราให้เข้าไปเนี่ยในตลาดใกล้ๆนั้นเนี่ยเพื่อจะคงปากคลองตลาดไว้เนี่ยก็เป็นตลาดของรัฐที่เอกชนรับสัมปทานคือขององค์การส่งเสริมการเกษตรกระทรวงมหาดไทยนะครับแต่เขาก็อย่างที่ท่านรองได้กรุณานำเรียนก็คือเขาก็ลดให้1ฟรี1เดือนแล้วก็สัญญาไม่มีแป๊ะเจี๊ยะและสัญญาถึง4ปีแต่ผู้ค้าก็บอกว่าที่นั้นไม่เหมาะสำหรับการค้าส่ง เราก็ให้เขาไปดูใหม่ว่าเหมาะตรงไหนนี่มาพูดกัน
ปัจจัยสำคัญที่กลุ่มผู้ค้าต้องการนั่นก็คือพื้นที่ที่เหมาะสมกับการขนส่งสินค้าและมีพื้นที่รองรับผู้ค้าที่เป็นเกษตรกรรายย่อยที่เข้ามาค้าขายเพียงไม่กี่วันต่อสัปดาห์ซึ่งอาจทำให้พวกเขาได้รับผลกระทบจึงอยากให้ทางกรุงเทพมหานครทบทวนคำสั่งการจัดระเบียบในครั้งนี้อีกครั้งโดยพวกเขายินดีปฏิบัติตามการจัดระเบียบอย่างเคร่งครัดขอเพียงให้พวกเขาได้สืบทอดตำนานตลาดดอกไม้ที่มีอายุยาวนานกว่าศตวรรษแห่งนี้ต่อไปซึ่งในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้คือวันดีเดย์ที่ทางกรุงเทพมหานครกำหนดไว้นั่นเอง ธีรุต นิมโนธรรม ข่าวสามมิติ รายงาน
เครือข่ายประชาชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนประกาศเจตนารมณ์ที่จะผลักดันให้ยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 3/2559 เรื่องการยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการผังเมืองและกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับพวกเขาเห็นว่าเป็นช่องว่างที่จะก่อให้เกิดอุตสาหกรรมที่ส่งผลกระทบต่อชุมชน โดยชุมชนไม่มีส่วนร่วมตั้งแต่แรก ส่วนรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองก็เชื่อมั่นนะครับว่าคำสั่งนี้จะจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศในหลายด้าน เครือข่ายประชาชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ที่ผลักดันให้รัฐบาลยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 3/2559 เรื่องการยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการผังเมืองและกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษรวมถึงคำสั่งที่คสช.ที่ 4/2559 เรื่องการยกเว้นการบังคับใช้กฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมสำหรับการประกอบกิจการบางประเภท การประกาศแนวทางดังกล่าวนี้มีขึ้นหน้ากรมโยธาธิการและผังเมืองภายใต้ชื่อว่าปฏิบัติการยกเลิกคำสั่งคสช.ฉบับที่ 3 และฉบับที่ 4 เต็มแผ่นดิน โดยนายประสิทธิ์ชัยหนูนวล
นารมณ์นะครับในการที่จะให้คสช.
แกนนำเครือข่ายประชาชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนระบุว่าการที่รัฐอ้างถึงความจำเป็นเร่งด่วนในแง่ของการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ
ยกเลิกคำสั่ง ฉบับที่ 3และฉบับที่ 4 นะครับ เราได้เรียกร้องมาตั้งแต่วันที่ 23นะครับก่อนหน้านี้วันที่
และการลงทุนโดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษ
4 ก็ได้มายื่นหนังสือและวันที่ 23มาทวงถาม
จนมองข้ามขั้นตอนปกติ ที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยแล้ว
ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเราพบว่า
ยิ่งจะทำให้เกิดความล่าช้า
การออกคำสั่งฉบับนี้นั้นมีผู้ได้รับผลประโยชน์
เพราะจะถูกคัดค้านจากคนที่ได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้น
จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มทุนคือการที่เราบอกว่าใช้อำนาจแล้วก็ไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วจะเร็วเนี่ยนะครับมันจะกลับกลายเป็นช้าเพราะไม่มีใครยอมที่จะให้ใครมาทำลายชีวิตของเราสิ่งแวดล้อมเราสังคมเราเพราะนั้นมันจะล่าช้าไปอีกนะครับ ทีนี้ กระบวนการผังเมืองปกติที่บอกว่าล่าช้าเนี่ยมันสามารถทำให้เร็วขึ้นได้นะครับด้วยวิธีการไปหาวิธีการกันแต่ว่ากฎหมายตามลำดับขั้นตอนเนี่ยมันทำให้เร็วขึ้นได้ครับ คือในฉบับที่3เนี่ยมันไม่ได้ทำทั้งจังหวัดนะครับมันทำเฉพาะในเขตเพราะฉะนั้นโดยพื้นที่เองเนี่ยมันไม่ได้กว้างฉะนั้นถ้าเราได้เคารพ กติกาผังเมืองปกติและนำมาใช้เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะไม่มีปัญหานะครับอันนี้หมายถึงฉบับที่3นะครับส่วนฉบับที่4มันไม่มีกติกานี้อยู่นะครับก็คือว่าการที่จะบอกว่ามันจะทำให้เร็วขึ้นเนี่ยนะครับผมเมื่อวานผมก็ได้เรียนกับ ผู้แทนรัฐบาลไปแล้วนะครับว่ามันไม่มีทางที่จะเร็วขึ้น เพราะกระบวนการทางกฎหมายมันได้ถูก เอาออกไปแล้วหลังจากนี้มันคือประการความขัดแย้ง
ที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการของเครือข่ายระบุว่าการยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายผังเมืองที่เคยใช้มานานหลายปี
ยิ่งขึ้นอีก
กำลังจะทำให้บางพื้นที่ที่ถูกบุกรุกนั้นมีปัญหานะครับโดยยกตัวอย่างกรณีของจังหวัดสระแก้วที่ถูกประกาศไปก่อนหน้านี้
สระแก้วพื้นที่เอาเลือกไปทำพื้นที่การนิคมอุตสาหกรรมประมาณเกือบ700 ไร่เช่าไปแล้วนะครับเช่า 26,000 บาทต่อไร่ต่อปีถูกไหมครับราคาถูกมากเลยเช่าทั้งหมด50 ปีทำสัญญาไปแล้วนะครับ18 กุมภาพันธ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นป่าชุมชนครับเป็นป่าที่ตชด.หน่วยหนึ่งเขาดูแลรักษาอยู่เอาไปทำอุตสาหกรรมซะแล้ว แล้วตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำอยู่แล้วเพราะมันอยู่ที่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศผมถามว่าจะเกิดการแย่งชิงทรัพยากรน้ำระหว่างชุมชนกับอุตสาหกรรมไหมครับ พวกนี้แหละครับเราไม่ได้ดูยุทธศาสตร์ทางสิ่งแวดล้อมเลยไม่ได้ดูว่าอัตลักษณ์ของพื้นที่เป็นอะไรฐานทรัพยากรพื้นที่มีอะไรอยู่และผลกระทบที่จะกระทบต่อฐานทรัพยากรกับอัตลักษณ์ของพื้นที่คืออะไร แต่ผังเมืองรวมได้กำหนดแล้วไงครับเพราะเราร่วมกันทำมาเป็นเกือบจะ10 ปีบางพื้นที่10 กว่าปีแล้วครับ
ขณะที่รองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวภายหลังมอบหนังสือรายละเอียดคำสั่งที่คสช.ที่ 3 และที่ 4 ให้ตัวแทนเครือข่ายว่าขอให้แกนนำและเครือข่ายศึกษารายละเอียดในคำสั่งให้ชัด โดยส่วนตัวของรองอธิบดีมั่นใจว่าเป็นคำสั่งที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งประชาชนในพื้นที่และภาพรวมของประเทศครับ
ฉบับที่3ดีแน่นอนครับผมรับประกันดีแน่นอนเพราะนโยบายรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะให้ประเทศเนี่ยต้องพัฒนานะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนในภาพรวมท่านมองทั้งประเทศนะครับไม่ได้หมายความว่าชุมชนใดชุมชนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ มันมองทั้งประเทศแล้วกำหนดเป็นพื้นที่พัฒนาเพราะฉะนั้นผังเมืองเราเขาต้องไปเข้าไปรองรับ ถามว่าถ้าผังเมืองไม่เข้าไปเนี่ย ใครอยากจะทำอะไรตรงไหนก็ทำเหมือนที่กลุ่มแกนนำพูดถูก เราถึงทำออกมาไงรีบทำ แต่ถ้าเราบอกว่าใช้กระบวนการปกติเนี่ยมันไม่ทันการไงฮะ แล้วตอนนี้ฉบับชั่วคราวนี่มันออกมาแล้ว แล้วก็ใช้แนวคิดเดียวกัน นะครับ แล้วในขณะที่กำลังเดินตามหลังก็คือเราจะเข้าสู่กระบวนการรับฟังความเห็นประชาชนที่จะออกกฎกระทรวงตามกระบวนการผังเมือง
สำหรับเนื้อหาโดยสรุปของแถลงการโดยเครือข่ายในวันนี้ก็คือการยืนยันที่จะเผยแพร่ข้อมูลพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งดังกล่าวผ่านสื่อต่างๆและวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้จะระดมตัวแทนผู้เดือดร้อนมาแสดงออกถึงเจตนาที่จะให้ยกเลิกคำสั่งรวมถึงเคลื่อนไหวด้วยการเปิดเวทีวิชาการและสัญจรให้ความรู้แก่ประชาชนโดยอาจจะนัดรวมตัวกันอีกครั้งในเดือนหน้าครับ26 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาตินะครับตลอดช่วงเวลา100 ปีตั้งแต่มีการตั้งสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้เป็นสหกรณ์แห่งแรกก็มีการพัฒนาเรื่อยมานะครับแต่ขณะเดียวกันก็พบว่ายังมีสหกรณ์บางแห่งกำลังประสบปัญหาการทุจริตภายในและฉ้อโกงประชาชน เช่นสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านมั่นคงไทยจังโหลนที่สงขลาและสหกรณ์เคหสถานเมืองโคราชจำกัดจังหวัดนครราชสีมาทำให้ประชาชนกว่า 4,000 คนได้รับความเดือดร้อน ติดตามกับคุณสุบงกตสุขแก้วครับ
หากดูผิวเผินหมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่ต่างจากบ้านจัดสรรทั่วไป แต่เมื่อดูในรายละเอียดทั้งโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภค จะพบว่าหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เป็นไปตามมาตรฐานการก่อสร้าง ที่สำคัญสมาชิกส่วนใหญ่เพิ่งทราบว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านมั่นคงไทยจังหลนจำกัดจังหวัดสงขลาที่พวกเขาทำสัญญาซื้อบ้านไว้นั้นนายทะเบียนสหกรณ์ได้สั่งเลิกกิจการสหกรณ์เนื่องจากไม่สามารถปิดงบได้เป็นเวลา 3 ปีติดต่อกันพร้อมระบุขอให้สมาชิกทำสัญญาปฏิบัติเช่าซื้อตามสัญญาอย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นอาจถูกบอกเลิกสัญญา นั่นหมายถึงชาวบ้านจะต้องผ่อนบ้านตามสัญญา ทั้งที่ไม่รู้ว่าเมื่อผ่อนครบจะได้เป็นเจ้าของบ้านหรือไม่
แต่เราน้ำท่วมกำแพงแตกก็ทาง ให้โครงการมาทางให้ครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็แตกขึ้นมาอีกก็มาทางเองเลย
กำแพงแตกเลย
กำแพงหลังบ้านแตกเลย
ไม่เพียงเท่านั้นโฉนดที่ดินทั้งหมดของสหกรณ์ถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานในการจำนอง จึงเกิดคำถามตามมา เช่นหากบอกว่าเงินที่ใช้เป็นค่าก่อสร้างมาจากการกู้ยืม แล้วเงินที่สมาชิกชำระค่าบ้านไปแล้วกว่า 100 ล้านบาท ถูกนำไปใช้ในส่วนใดบ้าง ขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีบ้านที่สร้างไม่เสร็จ หรือยังไม่ได้ก่อสร้างตามสัญญาอีกประมาณ 300 หลัง ปัญหาที่พบในวันนี้ไม่ต่างจากสิ่งที่ทีมข่าวสามมิติเคยนำเสนอ หลังได้รับการร้องเรียน โดยเมื่อตรวจสอบความเชื่อมโยงก็พบว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านมั่นคงไทยจังหลนจำกัด มีความเชื่อมโยงกับสหกรณ์เคหสถานเมืองโคราชจำกัดที่จังหวัดนครราชสีมาในหลายด้าน เช่นประธานสหกรณ์บางชุดเคยบริหารของทั้งสองสหกรณ์รวมทั้งมีการใช้แนวทางการบริหารที่ใกล้เคียงกัน ทั้งการกำหนดรูปแบบบ้านที่มาของแหล่งเงินทุน คือมีผู้ให้กู้รายใหญ่มาจากที่เดียวกัน นั่นก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จำกัด นอกจากนั้นทั้งสองสหกรณ์ยังประสบปัญหาหนี้สินค้าง เมื่อรวมกันแล้วมีมูลค่าประมาณ 1,000 ล้านบาท
ความผิด เรื่องนี้มันเป็นความผิดที่เกิดกับสหกรณ์2สหกรณ์ ซึ่งอยู่2จังหวัดที่ห่างกันมาก ถ้าลำพังให้แต่ละสหกรณ์จัดการกันเองให้ตำรวจในพื้นที่จัดการเนี่ยข้อมูลหลายตัวที่มันเชื่อมโยงกัน เช่นอย่างเงินที่โคราชเนี่ยเอาไปฝากไว้ที่จังหวัด38 ล้าน คือเส้นทางการเงินพวกนี้เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเอาไปฝากแล้วเงินไปไหน
ของคนที่ยังไม่ได้บ้านนะครับ292 หลัง ซึ่งจ่ายเงินมาแล้วตั้ง 26 ล้าน แต่ณวันนี้ยังเป็นที่ดินเปล่า และเงินส่วนนั้นก็ไม่อยู่ในระบบสหกรณ์แล้วไม่รู้อยู่ไหน ผมไม่ใช่ว่าไม่เชื่อมั่นในระบบราชการนะครับ แต่ผมก็คิดว่าหนี้ขนาดนี้แล้วเราสามารถจะเก็บได้กับสมาชิกแค่นี้ถามว่า เราเอาส่วนไหนไปจ่ายหนี้เพื่อจะเอาโฉนดออกมา เพื่อจะให้กับสมาชิก ซึ่งนั่นคือส่วนหนึ่งที่สมาชิกเองก็ไม่มั่นใจ
สหกรณ์เคหสถานเมืองโคราชจำกัดมีปัญหาหนี้สินคงค้างและต้องแบกรับดอกเบี้ยจำนวนมาก ซึ่งไม่สอดคล้องกับยอดเงินที่เก็บได้จากสมาชิก ปัญหานี้เกิดขึ้นกับสหกรณ์จังหลนเช่นกัน จนทำให้ในที่สุดสหกรณ์จังหลนถูกสั่งเลิกกิจการเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2556 ขณะที่สหกรณ์เคหสถานเมืองโคราชก็ตกอยู่ในสภาพไม่ต่างกันนัก เพียงแต่ยังไม่ถูกสั่งเลิกกิจการ สุบงกสุแก้ว ข่าวสามมิติ รายงาน
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำในภัยแล้งนะครับที่อุทัยธานี แล้วก็แสดงความเห็นเรื่องโครงการก่อสร้างเขื่อนแม่วงอยากให้มีการศึกษาโครงการร่วมกันจากหลายฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ขอบคุณชาวอุทัยธานีที่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการหันมาปลูกพืชน้ำน้อยหลังจากได้เข้าฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำในช่วงภัยแล้งที่อุทัยธานีร่วมกับคณะรัฐมนตรีโดยรัฐบาลมีแผนจัดทำการเกษตรแบบภูมิภาคกำหนดให้แต่ละพื้นที่ปลูกพืชต่างชนิดกันตามความเหมาะสมเพื่อควบคุมผลผลิตให้เป็นไปตามกลไกของตลาดซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาราคาสินค้าการเกษตรได้อย่างยั่งยืนโดยรัฐบาลได้วางยุทธศาสตร์ชาติไว้ 5-20 ปีในการแก้ปัญหาด้านต่างๆนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมการศึกษาผลดีผลเสียของโครงการก่อสร้างเขื่อนแม่วงว่าถ้าดำเนินการแล้วจะเกิดความเสียหายหรือได้ประโยชน์มากน้อยเพียงใดและถ้าไม่สร้างเขื่อนจะมีแนวทางอื่นหรือไม่ซึ่งจากการศึกษาก่อนหน้านี้พบว่าจะทำให้เสียพื้นที่ป่าประมาณ10,000 ไร่แต่จะได้พื้นที่การเกษตรถึง 300,000 ไร่มาแทนก็อยากให้กลุ่มองค์กรพัฒนาเอกชนร่วมกันศึกษารวมทั้งย้ำว่าตัวนายกรัฐมนตรียังไม่มีคำตอบว่าจะต้องสร้างหรือไม่สร้างเขื่อนนะครับ กรมชลประทานก็สั่งการให้ทุกเขื่อนที่มีน้ำน้อยเข้าขั้นวิกฤตติดตามสถานการณ์และปรับแผนระบายน้ำให้เหมาะสมนะครับพร้อมทั้งเตรียมจัดตั้งศูนย์ทำฝนหลวงเติมน้ำในเขื่อนในต้นเดือนมีนาคมนี้ มั่นใจว่าน้ำต้นทุนยังเพียงพอใช้สำหรับอุปโภคบริโภคจนถึงต้นฤดูฝนนะครับ ดร.ทองเปลวกองจันทร์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนปีที่แล้วถึงขณะนี้ได้จัดสรรน้ำต้นทุนใน 4 เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาไปแล้วกว่า60%ส่วนที่เหลืออีก40%ประมาณ 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรจะจัดสรรเพื่อใช้อุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเป็นหลัก สำหรับภาคการเกษตรจะจัดสรรได้เพียง300 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นครับ จึงไม่น่ากังวลอย่างที่หลายฝ่ายห่วงว่าน้ำจะถูกดึงไปใช้เพาะปลูกข้าวนาปรัง โดยมั่นใจว่าน้ำต้นทุนที่เหลืออยู่จะพอใช้ต่อเนื่องถึงต้นหน้าฝน ศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำรายงานปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ 33 แห่งทั่วประเทศอยู่ที่ 36,670 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น52%ของความจุอ่างเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วลดลงกว่า 4,869 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในเขื่อนที่กักเก็บอยู่ในปัจจุบันเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันตั้งแต่ปี 2553 ถือว่าปีนี้น้ำน้อยที่สุดนะครับเพียง 26,670 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยมีน้ำน้อยกว่าปี 56 และปี 58 ซึ่งถือว่าเป็นปีที่ประสบปัญหาภัยแล้งมากที่สุด ขณะนี้มีเขื่อนขนาดใหญ่ 11 แห่งครับมีน้ำต่ำกว่า30%ของความจุ โดยภาคเหนือมี 4 แห่งได้แก่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนแม่กวงกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 แห่งได้แก่เขื่อนห้วยหลวงอุบลรัตน์มูลบนและเขื่อนลำแซะ ภาคกลาง 2 แห่งก็คือเขื่อนทับสะเหลาและเขื่อนกระเสียวภาคใต้ที่เขื่อนปราณบุรีครับ โดยกรมชลประทานได้สั่งการให้ทุกเขื่อนที่มีระดับน้ำน้อยเข้าขั้นวิกฤตกำหนดแผนงานที่ชัดเจนโดยทุกเขื่อนจะมีคณะกรรมการติดตามและประเมินผล หากพบว่าเขื่อนใดเริ่มมีปัญหาจะพิจารณาปรับลดการระบายน้ำให้เหมาะสมครับ
ผมเรียนมานะครับไม่ว่าจะเป็นแม่กวงแม่งัด ลำตะคองมูลรัตเนี่ยจะมีคณะกรรมการบริหารชลประทานอยู่ นะครับบางเขื่อนก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานบางเขื่อนก็จะมีตัวแทนจากภาคเกษตรกรเป็นประธานและก็มีผู้ที่ใช้น้ำในเขื่อนนั้นๆนะครับเป็นกรรมการร่วม ในแต่ละเขื่อนก็จะมีมติเลยนะฮะออกมาชัดเจนเช่นเขื่อนอุบลรัตน์ไม่มีการสนับสนุน ทำนาปรังเขื่อนลำตะคองไม่สนับสนุนการทำนาปรัง ยกในเรื่องของกินน้ำกินน้ำใช้เป็นสำคัญไม่หมดได้ไงวันละ
ล่าสุดกรมชลประทานได้เตรียมแผนเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนโดยร่วมมือกับสำนักฝนหลวงและการบินเกษตรเปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงอย่างเป็นทางการในวันที่
18ล้าน
1 มีนาคมนี้และจะออกปฏิบัติการทันทีเมื่อสภาพอากาศเหมาะสมครับ ยังมีความเห็นหลายฝ่ายนะครับต่อโครงการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงติดตามพร้อมความเคลื่อนไหวอื่นรอบวันนี้ครับ รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวยืนยันว่าก่อนจะสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงจำเป็นต้องมีแผนการดำเนินงานที่มองอย่างรอบด้านทั้งเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมปริมาณขยะจุดที่เหมาะสมในการก่อสร้างรวมถึงการบริหารจัดการโดยรวม ขณะปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่าโครงการนี้ไม่อยู่ในประเภทของกิจการที่จำเป็นต้องทำ EHIA หรือรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลาเตรียมตั้งคณะกรรมการพิเศษหาแนวทางแก้ไขปัญหาโรงเรียนยีฮาดวิทยาหลังศาลมีคำสั่งให้ยึดที่ดินเป็นของแผ่นดินตามความผิดกฎหมายฟอกเงินซึ่งครอบครัวของอดีตครูใหญ่ยอมออกจากที่ดินเพราะไม่ขออุทธรณ์แต่มีการเคลื่อนไหวจากองค์กรต่างๆในลักษณะชี้นำว่ารัฐใช้อิทธิพลคุกคามโรงเรียนปอเนาะซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมสันติภาพผู้นำศาสนาเห็นว่าการยึดที่ดินเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายและที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินวากัฟต้องนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางศาสนาตามเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งเท่านั้น ครอบครัวและญาติเดินทางมารับศพนายสมนึกจรูญจิรเสถียรหรือเสี่ยตุ้มนักธุรกิจบ่อนคาสิโนกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองรีอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีหลังผลการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นโดยจะมีการฌาปนกิจศพวันที่ 2 มีนาคมนี้ กระทรวงพลังงานยืนยันการหยุดซ่อมบำรุงแหล่งก๊าซธรรมชาติยานาที่เมียนมาระหว่าง 26-29 กุมภาพันธ์ไม่กระทบต่อระบบความมั่นคงด้านพลังงานในประเทศยืนยันเตรียมมาตรการรองรับโดยใช้น้ำมันเตาและดีเซลทดแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในปีนี้จะมีการเซ็นสัญญาโครงการลงทุนขนาดใหญ่ 20 โครงการวงเงิน 1,700,000 ล้านบาทเชื่อว่าการลงทุนดังกล่าวนี้จะทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนดีขึ้นในส่วนการลงทุนก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นมากโดยคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนรายงานว่าตัวเลขการขอลงทุนเดือนมกราคมสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 8 เท่า ปลัดกระทรวงพาณิชย์ยอมรับยังไม่สามารถแจกจ่ายข้าวถุงเพื่อช่วยบรรเทาค่าครองชีพให้แก่ชาวสวนยางในพื้นที่ภาคใต้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้และจะมีการปรับเปลี่ยนขนาดของข้าวถุงจากเดิมจะแจกขนาด 5 กิโลกรัมจำนวน 5 ถุงรวม 25 กิโลกรัมต่อ 1 ครัวเรือนเป็นถุงละ 25 กิโลกรัมต่อ 1 ถุงเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบรรจุถุง อิหร่านจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้เชี่ยวชาญถือเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนับตั้งแต่อิหร่านบรรลุข้อตกลงกับชาติตะวันตกที่จะลดขนาดโครงการนิวเคลียร์และนำไปสู่การยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรที่ดำเนินมาหลายปีการเลือกตั้งครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการทำประชามติเพื่อตัดสินว่าประชาชนสนับสนุนข้อตกลงนิวเคลียร์และนโยบายสายกลางของประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีหรือไม่ ผู้อพยพชาย2คนพยายามผูกคอตายในจัตุรัสวิกตอเรียกลางกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซระหว่างการชุมนุมเรียกร้องให้นานาชาติสนใจชะตากรรมผู้อพยพหลังจากสมาชิกสหภาพยุโรปหลายประเทศใช้มาตรการควบคุมพรมแดนเพื่อสกัดกั้นผู้อพยพส่งผลให้คนเหล่านี้ไม่สามารถเดินทางต่อและต้องติดค้างอยู่ที่กรีซซึ่งเป็นประเทศทางผ่าน กระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นพบเด็กอายุ 10 ขวบในจังหวัดคานากาวะติดเชื้อไวรัสซิก้าหลังจากเดินทางกลับจากบราซิล
昨晩、国内での感染者が確認された
นับเป็นชาวญี่ปุ่นรายแรกที่ติดเชื้อหลังจากมีการระบาดในลาตินอเมริกาเมื่อปีที่แล้ว
ジカウイルス感染症の大拡大を受け。
ข่าวสามมิติคืนนี้เราลากันด้วยการปะทุเป็นครั้งที่2ของภูเขาไฟซินาบุงที่จังหวัดสุมาตราเหนือของอินโดนีเซียในวันนี้ครับทำให้เถ้าถ่านถล่มลงมาจากความสูง 3,000 เมตรถือเป็นการปะทุครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วทางการประกาศให้พื้นที่รัศมี 3.5 กิโลเมตรเป็นเขตอันตรายและเตรียมแผนฉุกเฉินเพื่ออพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะครับ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ